หมูที่เราหมักไว้นะคะ เราก็ใช้แป้งข้าวโพดหมักแล้วก็น้ำมันหอยเทใจซีอิ๊วขาวเทใจหมักนะคะ แต่เราจะไม่กินส่วนผสมมันเราล้าง มันมีกลิ่นนะคะเราเลยไปเวฟมา เกลือหนึ่งใช้เกลือ1ช้อนโต๊ะนะคะ แช่มะเขือนะคะ สักประมาณ5นาทีนะเพื่อไม่ให้ดำนะ เราจะใช้วัตถุดิบอกไก่และหมู3ชั้นทั้งหมดนะไม่นำไปล้างน้ำสะอาดให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ผัดพริกแกงเขียวหวาน1ช้อนโต๊ะแล้วพริกแกงเผ็ด1ช้อนชานะคะผัดกับน้ำมันถั่วเหลืองนะคะ ประมาณ2-3ช้อนโต๊ะนะคะ เราใช้น้ำเปล่าทั้งหมด500 มิลลิลิตรนะคะ ใส่หมูสามชั้นและอกไก่ นะคะ หลังจากแช่เกลือแล้วก็ล้างน้ำเปล่าสะอาดให้เรียบร้อย ใส่มะเขือเปราะ น้ำตาลหล่อหางกล้วย1ช้อนโต๊ะนะ น้ำปลาคีโตครึ่งช้อนโต๊ะนะ ใส่โหระพานะคะ แกงเขียวหวานหมูสามชั้นอกไก่ก็เสร็จแล้วนะคะ ขนมจีนน้ำยา